อือหือ
เหมือนกับว่าสมัยเด็กมันจะค่อยๆเน่าแล้วก็ค่อยๆดึงออก
คือเล็บเล็บเล็บของน้องอะพี่เอื้อมจะดูออกว่าเล็บเหมือนเคยหลุด เล็บเล็บมันเล็บเมื่อกี้หนูบอกว่าเล็บมันเน่าเหรอขอโทษนะลูกพูดว่าเน่ามันหนูรู้สึกว่ามันตรงไหนตอนนั้นที่หนูบอก
หน้าข้าง
มันจะมันจะเป็นเหมือนแบบมีกลิ่นอยู่ในซอกนิ้ว
ใช่
อ่า อันนี้นะวิธีการดูแล หลังจากที่หนูตัดกับพี่เอื้อม เพราะว่าร่องเล็บหนูมันลึกนะคะ
ครับ
หนูจะต้องทำโดยการเอาสำลีหมุนเป็นก้อนเล็กๆ กดลงไปในซอกนิ้วแบบนี้นะคะ
ครับ
กดลึกมากลูก ถ้าซอกเราน้องลึกอย่างนี้เวลาน้ำมันเข้าไปขัง มันจะทำให้โคนเล็บหนูอักเสบหรือเน่าได้นะ หนูกดเข้าไปพร้อมกัน กัดใส่น้ำประมาณสองชิ้น ซับเข้าไปอย่างนี้ ดึงออก ในซอกนิ้วหนูก็จะแห้ง น้ำก็จะไม่เข้าไปขังนะคะ ข้างนี้ไม่ ข้างนี้น่าจะเยอะกว่า เดี๋ยวนะ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะของหนูอะแต่มันมี อันนี้หนูเจ็บไหม อย่างนี้เจ็บไหมลูก
ยังครับ
กดแล้วเจ็บไหม
อืม
แล้วหนูต้องงัดไหมมุมเนี้ย แต่ข้างนี้หนูมีแต่พวกเศษดินเราก็เคลียร์ออก แต่พี่เอื้อมจับแล้ว ข้างนี้หนูไม่เป็นนะ แต่ข้างนี้หนูเคยเจ็บเคยอะไรไหม
จะเจ็บเวลามีดินเข้าไปอุดครับ
แค่นั้น แต่ข้างนี้มีดินเข้าไปอุด หรือไม่มีดินหนูก็เจ็บ
ก็มีเป็นช่วงจะเจ็บเป็นช่วงๆเหมือนกันถ้าเกิดมันแห้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่เจ็บแต่แต่ถ้าเกิดมันมีดินเข้าไปแล้วมันจะเจ็บเหมือนมันเจ็บหลายวันนะครับกว่ามันจะหาย
แต่มุมนี้หนูไม่เป็นหรอก มุมนี้หนูมี เพราะพี่เอื้อมมองมองเข้าไปแล้ว พี่เอื้อมจะเห็นว่าหนูมี มีหนังก้อนอะก็คือเล็บมันเสียจากการที่เล็บหนูหลุดอะหืม ลูก เดี๋ยวนะ อืม หนูเจ็บเพราะว่าไอ้เศษพวกนี้มากกว่าดู ก็ร่องหนูลึกไง ร่องหนูลึกอ่ะ มันก็จะทำให้ในซอกเวลาน้ำมันเข้าไปขัง มันก็เลยทำให้เหมือนแบบว่า เนื้อเราอักเสบหรือเนื้อเรามีกลิ่น แต่อันนี้หนูไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าถ้าหนูไม่ดูแลมันมีโอกาสทำให้ตรงเนี้ยพอมีกลิ่นแล้วมันก็จะเน่า หนูทนนิดนึง นิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียว อ่ะ หนึ่ง สอง ลูกทนนะ ลูกเจ็บลูกทน ลูกจะได้จบ เพราะว่า โห ตัว หืม ตัวเองดูดิ ใหญ่มาก ดูหนังหนู ที่ทำให้ หนูไหวไหม นิดนึง นิดนึง พี่อ้นจะทำอย่างว่องไว นิดนึงลูก นิดนึง โอเค เสร็จแล้ว โห หูอื้อเลย ดู ลูก
หมดเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ หมดแล้ว อ่ะ หนูแตะเอง หนูจะรู้ กด เป็นไง
เออโล่งแหละไม่แข็งเลย
โล่งเลยใช่ไหม โห